วันนี้เราจะมาเฉลยนะครับ ให้ไทโกนิคิริไคมัส <laughs> คิริไคมัส ให้ ก็เริ่มเลยนะครับ ก็เป็นไวยากรณ์นะครับ NC นะครับ วันนี้น่าจะสั้นนะ น่าจะไม่ยาวนะครับ ดูเหมือนจะง่ายมากเลยนะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย ครับ แอมจังยาริมาชิตะ <laughs> ยัตตะโตมุมัสเนะ はい โอเค เราก็จะไปเรื่อยๆเลยนะครับ เราก็จะเริ่มเลยนะครับ บุมโป้เนี่ยให้ N4 นะครับ ปี 2020 เป็นข้อสอบนะครับของเดือนธันวาคมนะครับ ปี 2020 นะครับ โอเคนะครับ มาดูกันเลยนะครับ อิจิบังนะครับ ข้อที่1นี่ให้ อิจิบังนี่ให้ ให้ 読めますか母ねはい母が育てたトマトจุดจุดจุดねジュースを作りましたねครับให้เลือก คำช่วยนะครับเนี่ยให้เลือกคำช่วยมาตอบนะครับ ก็มีเดะ มีข้อหนึ่งก็คือมีเดะเดี๋ยวช มีเดะ มีนิ มีเอะ มียะนะครับ どちらでしょうか <laughs> ตอบข้อไหนดีนะครับ อ๋อ นะครับ ตอบแล้วนะ ตอบแล้วนะ ครับนะฮ่าฮ่ากะนะครับ คุณแม่ใช่ไหมครับ โซดาเตตะโตมาโตก็คือ โซดาเตตะโตมาโตคือ โตมาโตคือมะเขือเทศใช่ไหมครับ ที่แม่เป็นคนปลูก ที่แม่ดูแลมาครับ แล้วก็ มาทำจิสุนะครับ เอามาทำ เขาเรียกว่าอะไรครับ จิสุ มาทำน้ำปั่นครับ <laughs> ครับ ใช่ไหมครับ เอามาทำน้ำผลไม้นะ ให้ 答えますよตอบ ใส่นี้ไม่ได้นะใช่ไหมโตมาโตนิจิสุโอนะครับ ไม่ได้ ใส่เอะก็ไม่ได้นะครับ ไม่ได้บอกทิศทางไปไหนเนี่ย ใส่นี่ก็ไม่ได้ครับ ใส่ยะก็ไม่ได้บอกตัวอย่างอะไรนะครับ คำตอบคือ เดะเนี่ย เดะ ให้ ครับ แล้วก็ดูจากคำกริยาได้เลยใช่ไหมครับ ทำมาจากอะไรใช่ไหมครับ เนี่ย ให้โซดาเตตะโตมาโตเดะ ให้จูสึโอสึกุริมาชิตะ ก็คือทำน้ำปั่นผลไม้นะครับ ครับ จากอะไรครับ โดยใช้ครับ โดยใช้ มะเขือเทศที่แม่ปลูกมานะ โดยอะไรใช่ไหมครับ โดยเนี่ย โดยใช้นะครับ มะเขือเทศที่คุณแม่ปลูกมา <laughs> ให้ ได้จุดเดสねอ๋อ เสียงไม่ออก ごめんなさいมาละ เสียงนี้ดีกว่านะครับ โอเค เสียงนี้ชัดเจนกว่านะครับ เช็คเสียงแป๊บหนึ่ง ให้ โอเคได้จุโอเค โอเคนะครับ ครับ โอเคได้แล้วนะครับ ให้ โอเคนะครับฮ่าฮ่ากะ育てたトマトでนะครับ ก็คือโดยใช้อะไรครับ โดยใช้โทมาโต้นะที่คุณแม่ปลูกนะครับ มาทำ จูส <laughs> น้ำปั่นครับ เป็นจูส โทมาโต้จูสให้じゃあ2番2番よはい大丈夫ですかおおすごいね。แอมちゃんは正しいですね。正解です。このカバンは軽いから旅行何々便利です。ครับ ข้อนี้ถ้าเราใช้便利เป็นนะครับ เราก็จะตอบได้เลยนะ ครับ เราควรจะจำกริยาครับคู่กับคำช่วยนะครับ เหมือนที่เคยแนะนำไปนะครับ ใช่ไหมครับ เพราะ คำกริยามันก็จะมีการเจาะจงนะครับ ในการใช้แต่ละอย่างไม่เหมือนกันนะครับ ที่เห็นบ่อยก็อะไรครับ ลิ 便利นะ便利ですนะครับ ใส่อะไรดีนะครับこのนิดให้เลือกใส่บุมโป <laughs> ไม่ใช่ครับ ใส่ คำช่วยเหมือนกันนะครับ โตโอเนี่ย มีโตมีโอมีนิมีโนでしょどちらでしょうか皆さんนี่บังเนี่ยข้อ2ตอบこのカバンはกระเป๋าใบนี้軽いからเพราะว่าน้ำหนักเบานะเรียโคนะครับเรียโคคือไปเที่ยวใช่ไหมครับ便利ですก็คือสะดวกดี ครับก็คือในการใช้นะครับในการเดินทางนะครับ ก็จะสะดวกดีนะครับ ใช้อะไรเอ่ยคำช่วย เรียวโคโตะ便利ถูกไหมครับโตะ便利เรียวโคโอ便利ไม่เข้าท่านะครับเรียวโคนิ便利เรียวโคโนะ便利นะครับ มันจะมีอันหนึ่งที่มันเข้านะ แล้วก็แปลได้นะคำตอบคือ ให้ยาริมาสโย ตอบ นิเนี่ยนิ 旅行に便利ですよ旅行に便利ก็คือสะดวกครับในการไปเที่ยวนะครับ ใช้นี่นะ旅行に便利ですนะครับ ก็คือมันจะคู่กันเสมอนะครับ便利ให้ 3番ね3番はい3番は何でしょうか父はนะครับคุณพ่อเนี่ยネクタイを30本以上持っていますかはい私は2本จุดจุดจุด持っていませんครับ นี่ก็ให้เลือกนะครับคำช่วยเหมือนกันนะครับ ตัวเลือกก็จะมีคำว่ากะ ซุสึนะครับซุสึชิขะแล้วก็กุไรนี่กะซุสึ ซุสึแปลว่าแต่ละใช่ไหมครับ แต่ละอันแต่ละชิ้นนะซุสึแปลว่าแต่ละ ฮะก็เมน ซุสึแปลว่าแต่ละ แต่ละ แต่ละแต่ละอันใช่ไหมฮิโตริซุสึแต่ละคนใช่ไหมครับอิปปงซุสึครับแต่ละแท่งเนี่ยครับ ชิขะต้องตามด้วยอะไรครับ <laughs> ชิขะแปลว่าเท่านั้นใช่ไหมครับ ตั้งตามด้วยปฏิเสธเสมอนะ กุไรก็คือประมาณนะครับ ประมาณครับใช้กับอะไรครับ ประมาณใช้กับระยะเวลาครับ แล้วก็ปริมาณเงินนะ ปริมาณเงินนะครับกะนี่คือ ตรงตัวอยู่แล้วนะครับเนี่ยคุณพ่อนะเฉลยนะคุณพ่อชิชิว่าเนคไทโอซังจุปปุงอิโจโมเตอิมัสกะนะครับ คุณพ่อนะครับ มีเนคไทใช่ไหมครับ กี่เส้นครับ อิโจคือมากกว่านะคุณพ่อมีเนคไทมากกว่า30เส้นนะ แต่ใช่ไหมครับกะแปลว่าแต่ผมอ่ะฉันอ่ะ นี่ห้องนะครับมเตอิมาเซงแต่ผมมีแค่2เส้นเท่านั้น <laughs> ครับ2เส้นเท่านั้นครับผมมีเนคไท2เส้นเท่านั้นครับข้อนี้ง่ายใช่ไหมครับ เนี่ยตอบชิขะนะมเตมาเซงตอบชิขะเนี่ย มีแค่2เส้นเท่านั้นนะครับ ให้ ตอบนะข้อ3ตอบ3นะชิขะมเตมาเซนครับผมมีแค่2เส้นเท่านั้นให้ โอ้ให้สั่งว่าสั่งนี่โอเค จะยงเนี่ย ให้ยงบังเนี่ยโคโนะโทเชคังอันนี้ก็ให้เลือก ครับเราก็แอบมาดูคำตอบก่อนก็ได้นะครับใช่ไหมครับว่าเขาต้องการเราใส่อะไรเข้าไปนะข้อ4ก็ให้ใส่ คำช่วยเหมือนเดิมครับ ให้ก็พูดว่านะโคโนะโทโชคังเดวะครับ โทโชคังคืออะไรครับ ห้องสมุดแห่งนี้นะครับ読みたい本がね図書館のどこにあるจุดจุดจุดパソコンで調べることができますให้ ครับมีให้เลือกคะนะครับโอวะกะนะครับกะติงๆนี่読みたい本ก็คือหนังสือที่อยากอ่านครับ図書館のどこにあるนะครับ ครับอยู่ที่ไหนของห้องสมุดนะครับパソコンで調べることができますสามารถใช้คอมพิวเตอร์ในการค้นหาได้ ครับ ตอบได้ไหมข้อนี้ ครับข้อนี้เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นแบบคลาสสิกนะ <laughs> ที่เรามักจะพูดกันอยู่แล้วใช่ไหมครับเวลาเราพูดกันนะครับก็คือโดโคนิอารุโอโอไหมครับโดโคนิอารุโอปาโซคองนี่โอมันไม่มีนะใช่ไหมครับเราไม่ได้พูดโอกันนะโดโคนิอารุวะก็ไม่ใช่ครับโดโคนิอารุกะอันนี้อาจจะโดนหลอกได้นะจะมีคะกับกะใช่ไหมครับ ครับแต่คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ตัว คะนะครับใช่ไหมครับคะก็คือใช้เป็นคำช่วยนะครับที่ เป็นคำถามตรงกลางประโยคใช่ไหมครับใช่ไหมครับโดโคนิอารุคะใช่ไหมครับเหมือนกับ อิคุคะใช่ไหมครับอิคุคะอิคาไนคะเนี่ย <laughs> そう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 เอ็มจังว่าอิจิบังですねはいはいはい正しいですねはいどこにあるかはいパソコンで調べることができますใช่ไหมครับเหมือนกับ いいかどうかใช่ไหมครับいいかどうかよくわかりませんดีไม่ดีก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยค่ะก็จะเป็นพวกใช้กับกลุ่มคำแสดงคำถามใช่ไหมครับเช่นนานิคะ โดโคคะอิสึคะใช่ไหมครับพวกนี้ จะเป็นคำแสดงคำถามมักอยู่กลางประโยคนะใช้สไตล์แบบนี้เลยนะครับใช่ไหมโดโคนิอารุคะครับจะมีอยู่ตรงไหนหน้าครับ ครับ ก็เริ่มสนุกแล้วนะครับ